สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่สดชื่นสดใสนะคะ วันนี้วันทำงานปกติก็มา เหมือนเดิมค่ะ ทานกาแฟนะคะ กาแฟ <coughs> ประจำของเรานะคะ เป็นกาแฟยี่ห้อ KCM ค่ะ ถามว่าทำไมต้องทานกาแฟยี่ห้อนี้ทุกวันเลยนะคะ เพราะว่าพี่นุชเนี่ย เมื่อก่อนนะคะ อ้วนมากๆนะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าอ้วนขนาดไหนทักมาขอดูรูปเก่าได้นะคะ แต่ว่า <coughs> รูปจะมีไม่เยอะเพราะว่าตอนอ้วนอะเนาะเราก็ไม่ได้เก่งว่าถ่ายรูปปรับให้ผอมหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเวลาอ้วนก็ไม่อยากที่จะถ่ายรูปนะคะ แต่พอมาทานกาแฟตัวเนี้ยนะคะ รูปร่างนะคะ ก็ค่อยๆกระชับสัดส่วนก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ น้ำหนักก็ค่อยๆลดลงนะคะ เพราะว่า ไขมันเก่าถูกดึงเอามาใช้นะคะ แล้วก็ เริ่มมีกล้ามเนื้อนะคะ เริ่มมีกล้ามเนื้อมากขึ้นนะคะ ตอนนี้ถามว่ายังทานกาแฟอยู่ทำไมน้ำหนักไม่ลงมากกว่านี้ เพราะว่าที่เหลือมันไม่ใช่ไขมันแล้วอะค่ะ ที่เหลือมันคือกล้ามเนื้อแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยกล้ามเนื้อต่างๆมันก็จะไม่ได้ลดลงไปแล้วนะคะ บางคนกลัวว่าโอ๊ยผอมอยู่แล้ว เป็นคนผอมอยู่แล้วทานกาแฟตัวนี้จะยิ่งผอมป่ะ มันไม่ได้มีตัวยาที่ช่วยลดความอ้วนนะคะ มีแต่ตัวที่ช่วยเร่งอัตราการเผาผลาญไขมันส่วนเกินในร่างกาย ไขมันไม่ดีในร่างกายนะคะ ช่วยกำจัดให้ออกไปนะ แล้วก็ช่วยกำจัดพวกของเสียต่างๆในลำไส้นะคะ ทำให้เรามีทรวดทรงองค์เอวมากขึ้นนะคะ ถ้าใครเคยดูสัมภาษณ์คุณหมอพรทิพย์นะคะ คุณหมอพรทิพย์จะบอกเลยว่าในร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยลำไส้มันยาวมากใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีพวกอาหารที่มันตกค้างมันย่อยไม่หมด มันถูกดึงไปใช้ไม่หมดเนี่ย เป็นสิ่งตกค้างในร่างกายเราในลำไส้เราเรียกง่ายๆภาษาชาวบ้านก็คือมันจะมีขี้อะค่ะ ขี้อุจจาระอะนะคะ อุจจาระอะ สะสมอยู่ตาม ส่วนต่างๆของลำไส้นะคะ ตัวเนี้ยจะไปช่วยที่จะดันตัวนั้นออกมา พอเราทานต่อเนื่องลำไส้เราจะสะอาดนะคะ เพราะฉะนั้นพุงเราก็จะยุบลงนะคะ อันนี้คือคุณประโยชน์ในเรื่องของสัดส่วน ในเรื่องของสุขภาพลำไส้ ในเรื่องของการขับถ่ายนะคะ วันนี้พี่นุชจะพูดในเรื่องของตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยกาแฟ KCM นะคะ คุณสมบัติของเขานะคะ ช่วยในเรื่องสุขภาพมากมายเลย เพราะว่า ส่วนผสมนะคะเป็น สมุนไพรทั้งหมดนะคะพูดง่ายๆว่าเราทานอาหารเป็นยาปกตินะคะถ้าเราชอบทานกาแฟก็คือทานกาแฟที่ มันมีไขมันเทียมไขมันทานมีน้ำตาลอยู่แล้วนะคะเป็นสิ่งที่ทำลายร่างกายทั้งนั้นเลยนะคะคุณทานไป คุณอร่อยทุกวันแต่ในระยะยาวสิ่งที่คุณจะได้คือคุณจะต้องเอาเงินที่คุณเก็บสะสมเงินที่คุณมีเนี่ยไปให้คุณหมอนะคะเอาเวลาของชีวิตที่แทนที่จะพักผ่อนหรือว่าไปเที่ยว อะไรต่างๆไปนั่งรอหมอเพื่อที่จะรักษาโรคที่คุณมีนะคะ เดี๋ยววันต่อๆไปพี่นุชจะพูดในเรื่องของสุขภาพเรื่องอื่นๆนะคะส่วนวันนี้นะคะเน้นย้ำในเรื่องของความสะอาดของลำไส้นะคะ แล้วก็ไม่มีไขมันเทียมไม่มีไขมันทานไม่มีน้ำตาลที่ทำลายร่างกายนะคะวันนี้ไปแล้วเดี๋ยวทานก่อน พูดจนน้ำจะเย็นและตั้งน้ำไว้ตั้งนานนะ <laughs> เติมน้ำก่อน รสชาติอร่อยทานง่ายนะคะละลายง่ายมากเลย จะไม่เหมือนกาแฟสมุนไพรทั่วไปที่กลิ่นค่อนข้างแรงนะคะตัวนี้กลิ่นไม่แรงแล้วก็ทานง่ายค่ะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ